ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพสามเณรนันทวัฒน์ทิมโต เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกอายุ 12 ปี ตำบลมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร วันนี้ก็เป็นการเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่ 66 ว่าด้วยเกร็ดยา โรคมะเร็งตับ ในวันที่ 30 สิงหาคม 2563 ต่อไปอาตมาภาพก็จะได้มาท่องกลอนให้ญาติโยมได้ฟัง ชะมวงเปรี้ยวระบายท้องฟอกเสมหะ ไข้ร้อนละบำรุงธาตุพิการหาย รากชะบาตำฟอกฝีฟอกบวมคลาย ขับน้ำย่อย พลอยทำให้อาหารเติม รากชะอมแก้อืดเฟ้อ ขับลมไส้ แก้ปวดเสียว ท้องข้างในให้ยาเพิ่ม ผลชมพู่น้ำดอกไม้ ได้แรงเติม อาหารเสริมคนไข้หนักจักชื่นใจ ชะเอมเทศ ต้นขับลมลงเบื้องล่าง ดอกแก้คัน ฝีดาดจาง เปลือกรากขับอ้วกให้ ทำเสมหะแห้งแก้ดีเสียให้ส่วนใบ รากชุ่มชื่นใจ ไข้เลือดเน่ากำเดาดี ใบชาฝาดแก้พิษยาสมานแผล ใบ รมแก้หืดหอมให้ หืดหายหนี กากใบแก้น้ำร้อนไฟลวกฟอกใช้ดี ตำรามีแก้ท้องร่วงบำรุงใจ ใบชาพลู ช่วยเสมหะ ช่วยเสมหะ ช่วยเสมหะลูกแก้ที สอเสมหะค่อยล่าหาย เป็นอุระเสมหะใช้ต้องใช้คลาย เสมหะนำรากใช้ขับถ่ายดี ช้างงาเดียวแก้กระษัยไตพิการ ของรากนั้นแก้พิษฝี ไข้ร้อนในไข้เพื่อลมรากขิงชี
หมอ กลองมอง
ใบต้มดี อาบแก้ผิว ให้หายเอ่ย
หมอกลองมัง
ต่อไปก็พบกับท่านพระอาจารย์
มันใหญ่น่าดูเลยเว้ย ก็ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ เสียสละเวลามีคุณค่า ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านตอนที่ 66 ว่าด้วยยอดยา รักษาตับ และรักษาตาต้อหรือมะเร็งตับ เป็นตำรับยายอดยากลางบ้านซึ่งอดีต ได้ครูบาอาจารย์หลวงปู่ท่านได้ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้าน นับมาไม่ถ้วน ค่ำคืนนี้จึงได้เอา ยอดยา มาให้แก่ท่านญาติโยมได้จดไว้จำไว้เพื่อทำให้เกิดประโยชน์ เมื่อคืนต้องขออภัยด้วยพอดีติดภารกิจนะโยมเนื่องจากคณะจากระยองเขาได้เดินทางมาก็เลยไม่ได้ทำการไลฟ์สดก็เลยมาไลฟ์คืนนี้แทน เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ที่30 สิงหาคม 2563 พรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนแล้วนะเป็นวันจันทร์สัปดาห์สุดท้ายวันนี้ก็คือ พรุ่งนี้ก็ต้องสู้งานสู้การกันต่อไปอีกคืนนี้เตรียมสมุดปากกาไว้และวิธีการทำ เกี่ยวกับสมุนไพรตัวนี้ ซึ่ง จะพบมากแถวริมทะเลหรือ ป่าที่รกชัด หรือตามสวนที่มีและแต่ภูมิประเทศลักษณะ มีชื่อเรียกอยู่มากมาย แต่ขอทำความเข้าใจก่อนว่าชื่อนั้น อาจจะ เรียกตามท้องถิ่นแต่ขอทำความเข้าใจว่าชื่อนี้ ที่จะบอกในค่ำคืนนี้เนี่ยมันมีชื่อที่ตามหลักวิชาการก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนว่าต้นสมุนไพรนี้ วิธีการใช้และเอาไปใช้อะไรโรคอะไรกับคนที่ป่วย คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับคืนนี้เน้นโดยเฉพาะเลยคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งตับ เริ่มแรกระยะ1 2 3นะเริ่มแรกระยะ1 2 3ซึ่งไม่ใช่เป็นระยะลุกลามก่อนนะมี2ตำรับ สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งตับระยะ1ระยะ2ระยะ3ให้ใช้คือมีอาการของมัน คนที่มีอาการดังต่อไปนี้ก็คือ1ไปหาหมอแล้ว หมอก็ตรวจสุขภาพว่า เป็นไวรัสตับ แล้วก็มีปัญหาหมอบอกว่าเป็นฝีที่ตับบ้างที่ในตับบ้าง หรือหมอบอกว่า ท่านมีปัญหาเรื่องตับหรือมะเร็งตับ เมื่อไปหาหมอตรวจสอบเบื้องต้นอาการเหล่านี้ ซึ่งไม่ใช่อาการของท้องบวมก่อนนะ ซึ่งไม่ใช่เป็นอาการของท้องบวมก่อน ถ้าหากผู้ป่วยมีอาการดังต่อไปนี้จะสืบ เนื่องจนมีปัญหาเรื่องดวงตา หรือมีปัญหาเรื่องตาต้อจกต้อหิน แต่ต้องเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องม่านตาเสื่อม หรือจอประสาทตาเสื่อม นะจ๊ะคนที่มีปัญหาเรื่องต้อจกและต้อหินด้วย แต่ไม่ใช่จอประสาทตาเสื่อมหรือลอกมาแล้ว สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อ ชื่อที่หนึ่ง เขาเรียกใบไม่รู้หลับ ไม่รู้นอน ใบไม่รู้หลับไม่รู้นอน นี่ชื่อที่หนึ่ง ชื่อที่สอง ใบรางจืดต้น ชื่อที่สอง รางจืดต้นนะจ๊ะ ใบที่สองรางจืดต้น ส่วนที่ว่าคล้ายๆกับปอเทืองนั้นไม่ใช่นะโยม เอาชื่อที่เข้าใจง่ายๆก็คือ ใบไม่รู้หลับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ต้นรางจืดต้น ดอกของมันสีเหลือง เหลืองไม่เข้มนะโยม แล้วมันจะมีฝักมีลูกของมัน นะ เป็นรสจืดสรรพคุณดับพิษถอนพิษไข้ ที่เกิดแต่ตับดี น้ำดีที่มีปัญหาเรื่องตับตับมีพิษมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอาการ ปอดตับมีปัญหาแต่วันนี้จะใช้เรื่องเกี่ยวกับการรักษามะเร็งตับระยะ1 2 3นี่เป็นยอดยาเกล็ดยาเป็นยาตำรับเดียว ก็เลยทำความเข้าใจก่อนว่าใช้ปริมาณทั้งหมดของมันวิธีการใช้คือ1เอาทั้งดอกทั้งใบทั้งก้านทั้งต้นทั้งรากทั้งหมดเนี่ยนะที่โยมเห็นอยู่ทางบ้านเนี่ยนะจ๊ะ เอาทั้งใบทั้งดอกทั้งก้านทั้งต้นทั้งหมดเนี่ย ถ้าผู้ป่วยที่เป็นระยะ1 2 3ให้ใช้น้ำหนักทั้งหมด15 กรัม ให้ใช้น้ำหนักทั้งหมด15 กรัม ให้ใช้น้ำหนักทั้งหมด15 กรัมสดนะญาโยม หรือแห้ง นะถ้าแห้งก็ใช้30 กรัม นะถ้าแห้งใช้30 กรัม ถ้าสด15 กรัมสำหรับผู้ที่เป็นระยะ1 2 3นำไปต้มกับน้ำ ที่อยู่ในหม้อสแตนเลสแล้ว โดยการนำน้ำมา2 ลิตร ต้ม30 นาที โดยใช้สด15 กรัม นะถ้าแห้ง30 กรัม ต้มน้ำ2 ลิตร30 นาทีเมื่อครบ30 นาทีแล้ว ให้ยกภาชนะลงมาจากเตา นะจ๊ะโยม นี่เป็นเตาแก๊สก็ได้ที่เป็น เตาฟืนก็ได้แล้วแต่โยมนะจ๊ะ ให้ใช้ กรองเอาแต่น้ำไว้วิธีการรับประทานวิธีการใช้ ให้รับประทานในขณะที่ท้องว่าง ตื่นเช้าตอนเช้าขึ้นมา1 แก้วกาแฟ นะ1 แก้วกาแฟ1 แก้วกาแฟตอนเย็นก็รับประทาน1 แก้วกาแฟนี่ผลของมัน นี่ผลของมันอันนี้ใบของมันนี่ดอกของมันยังไม่บานเท่าไหร่ก่อน ก็ต้องควรเก็บแนะนำว่าให้เก็บตอนเย็นเพื่อเราจะต้องใช้ทั้งหมดนะจ๊ะใช้ทั้งหมด เมื่อรับประทานน้ำที่เหลือให้อุ่นวันละหนึ่งครั้ง อุ่นวันละหนึ่งครั้งคนที่มีปัญหาก็ใช้ประมาณ120วัน คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับตับระยะ1 2 3หรือไวรัสตับที่เขาบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับตับนั่นเลยนะโยม120วัน นะ120วัน ถ้าหากว่าไม่ถ่าย ถ้าหากว่าท่านไม่ถ่ายก็ให้ใช้ เนื้อมะขามเปียก1ก้อนเท่าหัวแม่เท้าละลายน้ำอุ่น1ถ้วยชาจีน หากว่าไม่ถ่ายให้ใช้เนื้อมะขามเปรี้ยว เท่าหัวแม่เท้า ละลายน้ำอุ่น1ถ้วยชาจีนรับประทานก่อน ถ่ายก่อนนะวิธีการ ใช้เนื้อมะขามเปรี้ยว1ก้อนเท่าหัวแม่เท้าละลายน้ำอุ่น1ช้อน1ถ้วยชาจีนรับประทานไปก่อนหลังจากนั้นก็ให้ต้ม ต้นไม่รู้หลับไม่รู้นอนหรือรางจืดต้น ชื่ออื่นๆอาตมาไม่ ทราบนะทราบเฉพาะ2ชนิดนี้อาจจะมีอยู่แถวบ้านโยมสังเกตได้ง่ายๆนะจ๊ะ อาจจะสังเกตได้ง่ายๆนะไม่ใช่ต้นปอเทืองหรือว่า เมล็ดของมันเมื่อสุกแล้วจะเขียวก็จะเป็นสี ดำนะจ๊ะมีจะเมล็ดสีดำนี่ อันที่มันสุกแล้วเดี๋ยวอาตมาจะให้ดูที่มันสุกแล้วนะจ๊ะ เนี่ยถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นสีดำ ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นสีดำแบบนี้ ถ้ามันไม่สุกมันก็จะเป็นแบบนี้อาจารย์นี่สุกกับไม่สุกและดอกของมันก็จะมีสีเหลืองเล็กๆนะเดี๋ยวจะให้ดูดอกที่มันบานแล้ว นะพยายามตั้งใจดูให้ดีนะโยมนี่เมล็ดอ่อนนี่เมล็ดสุกนี่ดอกของมัน นะจ๊ะนี่ดอกของมัน นะจ๊ะทำความเข้าใจให้ดี เพราะว่า ถ้าไม่เข้าใจทำความเข้าใจอาจจะใช้ยาผิดได้นะจ๊ะทำความเข้าใจข้อห้าม คนที่ไม่เป็นมะเร็งตับ ระยะ1 2 3ไม่ควรรับประทาน ข้อห้ามนะไม่ว่าจะเป็นเหล็กผู้เหล็กเด็กเล็กผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็ตามนะจ๊ะ ไม่ควรรับประทาน นี่คือสำหรับคนที่เป็น ระยะ1 2 3ทีนี้เกร็ดยาที่สอง เกร็ดยาที่สองสำหรับคนที่เป็นระยะสุดท้ายหรือระยะลุกลาม คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งตับระยะ ลุกลามระยะที่4หรือหมอบอกว่าระยะลุกลามแล้วแหละให้กลับไปนอนที่บ้านให้ไปตายที่บ้านก็แล้วแต่หมอก็ว่าหรือให้ไปพักฟื้นที่บ้านและท้องมันบวมด้วยก็กลายเป็นกระสายลิ้นกระบือเขาเรียกเป็นมาน้ำเป็นมาโลหิต ก่อนจะรับประทานยานี้ก็ให้ถ่ายก่อนให้วางยาถ่ายคือใช้เนื้อมะขามเปรี้ยว1ก้อนเท่าหัวแม่เท้าขยำกับน้ำ1ถ้วยชาจีน ให้กินล้างไปก่อนให้มันถ่ายก่อนเมื่อถ่ายแล้วให้ใช้ ต้นใบไม่รู้หลับไม่รู้นอนหรือต้น รางจืดต้นนี้30 ถึง 50 กรัม30 ถึง 50 กรัม30 ถึง 50 กรัม โดยการต้มน้ำทั้งหมด3 ลิตร โดยการต้มน้ำทั้งหมด3 ลิตรครึ่งชั่วโมง โดยการต้มน้ำทั้งหมด3 ลิตรครึ่งชั่วโมง วิธีการรับประทานให้รับประทานครั้งละ1แก้วเป๊กเช้าเป๊กเย็นเป๊กเช้าเป๊กเย็นเป๊กน้ำที่เหลือให้อุ่นด้วย หากคนไม่เคยรับประทานยาสมุนไพรหรือยอดยาสมุนไพรของทาง ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน ก็ให้รับประทานถ้าคนไม่เคยรับประทานก่อนให้รับประทานครั้งละ1แก้วเป๊กตอนท้องว่างเช้าเป๊กเย็นเป๊กนะจ๊ะโยม นะถ้าไม่เคยรับประทาน ให้รับประทานครั้งละ1แก้วเป๊กอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่2ก็รับประทาน1แก้วกาแฟหรือ50 ซีซีย้ำนะจ๊ะโยม คนที่ไม่เคยรับประทาน ให้รับประทานตอนแรกๆอาทิตย์แรกครั้งละแก้วเป๊กเช้าเป๊กเย็นเป๊กเมื่อครบอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่2ก็รับประทาน50 ซีซีเช้าเย็นนะจ๊ะ จะช่วยดูแลมะเร็งตับและจะช่วยดูแลตาต้อได้ด้วยตาที่มีปัญหาเรื่องตาต้อที่ว่าเป็นตาต้อจกต้อหิน จะช่วยเปิดม่านตาด้วยนะจ๊ะจอประสาทตาด้วย นะจ๊ะคนที่ไม่เป็นมะเร็งตับก็ลองรับประทานดูเล็กๆน้อยๆคือแก้วเป๊ก ครั้งละ1แก้วเป๊กตอนเย็นจะช่วยบรรเทาอาการของตาที่มีปัญหาต้อกระจกต้อหิน และ ม่านตาเสื่อมแนะนำ นะจ๊ะไม่รับประทานข้าวเหนียวและปลาเค็มแล้วก็ผักดองมีคำถามอะไรไหมจ้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ตับอักเสบทานได้ไหมครับ
ตับอักเสบทานได้จ้ะได้ทบทวนความรู้และความเข้าใจดีมากเลยจ้ะเจริญพรจ้ะ หมอใบไม้รากแก้วเจริญพรทุกท่านนะจ๊ะ ค่ำคืนนี้เราศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน วัดคีรีวงศ์ 56 ตำบลบางพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเราได้นำเกร็ดสาระดีๆมา ชีวิตนี้น้อยนัก และชีวิตนี้สำคัญนัก ท่านจึงผูกคำเป็นสุภาษิตว่าอายุไขของมนุษย์นี้สุดน้อยนัก อย่าใช้ชักจะเกินการนานแก้ไขถ้าไม่ให้ความสำคัญแก่ร่างกายและจิตใจ การรักษาการเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาการรักษาไว้ซึ่ง ยอดยาเกล็ดยาต่างๆก็ไร้ค่าถ้าหากท่านไม่ให้ความสำคัญ ในการ ใช้ยาในการรู้ วิธีการวิธีต้มวิธีรับประทานอันนี้คือนำมาเผยแผ่ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านและแก่สาธุชนทั้งหลายที่เป็นแพทย์แผนไทยไม่ได้เป็นแพทย์แผนไทยก็ดีให้รู้รักษากายรู้รักษาจิตเป็นการปฏิบัติธรรมโดยตรงเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งกายและใจ ต้องมีความเชื่อมีความศรัทธาในทรัพย์สมบัติของชาติเพราะทรัพย์สมบัตินี้เป็นรากเหง้าของคนไทยเราเป็นสมบัติของคนไทยทุกคนต้องมีความเชื่อมีความศรัทธาเมื่อต้มแล้วก็ ยกขึ้นอธิษฐานอ้างถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ข้าพเจ้าป่วยเป็นโรคมะเร็งตับเป็นไวรัสตับนะจ๊ะให้หายหลังจากนั้นก็ไปตักบาตรข้าวหนึ่งถ้วยกล้วยหนึ่งหวีที่วัดวันพระครั้งหนึ่งตั้งใจ ถ้าไม่มีความเชื่อไม่เชื่อในสมบัติของชาติอาตมาก็ไม่ได้ว่าอะไรไง โยมจะเอาไปทำกินก็ได้ไม่ทำกินก็ได้เมื่อชมแล้วหากเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองจดไว้หากเป็นประโยชน์แก่คนอื่นก็ช่วยแชร์ ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์ช่วยเสนอแนะเท่าที่อาตมาได้ทราบที่อาตมาได้รับรู้ได้รับการศึกษาถ่ายทอดมาเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเกล็ดยาหมอพื้นบ้านเป็นตำรับยากลางบ้านเป็นยอดยา เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย244ท่าน220กว่าท่านเจริญพรทุกท่านนะคะมีคำถามมีคำตอบอะไร
ต้อเนื้อทานได้ไหมครับ ต้อเนื้อ
ต้อเนื้อ ต้อเนื้อก็ควรจะใช้ยาอย่างอื่นอาตมาบอกเรื่องต้อกระจกและต้อหิน อาจจะมีผลกระทบก็คืออาจจะดีขึ้นนะแต่ที่ได้ใช้ก็คือต้อจกและต้อหิน ต้ออย่างอื่นถือว่ายังไม่รุนแรงขนาดต้อจกต้อหินรุนแรงยังใช้ได้ต้อเนื้อคงจะไม่มีปัญหานะจ๊ะโยมหมายเหตุว่าคงจะไม่มีปัญหานะจ๊ะ ขอดูใบชัดๆหน่อยครับนะขอดูใบหน่อยชัดๆนะจ๊ะดูใบชัดๆเดี๋ยวให้เขาตาได้ นี่ใบชัดๆนะจ๊ะ เนี่ยใบมันสามเฉกดอกเหลืองๆนี่เมล็ดของมัน ที่อ่อน ที่แก่ของมันนะจ๊ะโยมนะ เขาเรียกว่าต้นไม่รู้หลับไม่รู้นอนต้นเนี้ยมันจะไม่รู้หลับไม่รู้นอน นะจ๊ะ หรือต้นเขาเรียกว่ารางจืดต้น ไม่ใช่ปอเทืองหรือว่าต้นบำรุงพืชบำรุงดินนะจ๊ะโยม มีชื่อเรียกหลายๆชื่อโยมก็ไป search หาใน Google หรือไปหาใน อินเทอร์เน็ตนะจ๊ะขอย้ำว่าถ้าไม่รู้จักห้ามนำไปใช้ ถ้าไม่รู้จักห้ามนำไปใช้นะจ๊ะโยม สำหรับคนที่รู้จักคนไม่รู้จักก็สอบถามหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยอยู่ใกล้บ้านท่านใช้เกิดประโยชน์หรือ พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า ต้นรางจืดต้นนะจ๊ะเนี่ยนะจ๊ะ เนี่ย รางจืดต้นนะจ๊ะโยม มนตาโพเปรม ก็ ส่วนหนังสือยอดยาเกล็ดยาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มัน66ตอนแล้วเมื่อครบ100ตอน ก็จะจัดพิมพ์แจกแต่ว่ายังหาผู้ใจบุญสุนทานก่อนนะจ๊ะ เราไม่จำหน่ายเราต้องลงขันกันก่อนใครจะช่วยคนละบาท2 บาทก็แล้วแต่เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อย เราก็ จะแจกไป เมื่อครบ100ตอนแล้วก็พิมพ์ทั้งหมดเลยนะคะแจกแต่ยังหาเจ้าภาพไม่ได้ก่อนเดี๋ยวให้โยมถูกลอตเตอรี่ก่อนนะจ๊ะ <laughs> อาตมายังไม่ทราบเลยว่าโรงพิมพ์เขาจะเอาเล่มเท่าไหร่เราจะพิมพ์ให้สวย นะจ๊ะแล้วก็แจก สำหรับหาเจ้าภาพก่อนว่าใครจะถูกรางวัลที่หนึ่งใครจะถูกนี่กดตัวไหนนี่ ถ้าคนโยมถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเนี่ยนะถ้าถูกแล้วโยมก็เป็นเจ้าภาพนะพิมพ์แจกเลยจะร้อยเล่มพันเล่มก็แล้วแต่ญาติโยมนะจ๊ะนี่คือสาระดีๆเราได้น้อมนำสาระดีๆจาก ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่66ในค่ำคืนนี้ ก็ได้น้อมนำสิ่งที่เป็นประโยชน์มาสู่สังคมเพื่อรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทย ซึ่งเฉพาะคนที่สนใจเข้ามารับชมรับฟังภายหลังหรือมาย้อนชมสามารถรับชมได้ที่ใน YouTube วัดคีรีวงศ์ แล้วก็ในเพจวัดคีรีวงศ์หรือ Facebook วัดคีรีวงศ์ได้ หากว่าเป็นประโยชน์ก็จดไว้หากว่าไม่รู้จักก็สอบถามหรือใครอยากได้ก็ส่งให้ก็ได้นะจ๊ะใครอยากได้ก็ส่งให้ได้นะครับโทรมาที่เบอร์ของ
082
082 329
329 5939
5939นะถ้าอยากให้ส่งให้ก็โยมต้องช่วยค่าส่งก็แล้วกันนะจ๊ะ082 329
329 5939
5939นะจ๊ะนี่คือเราก็จะจัดส่งให้ไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าส่งนะจ๊ะ นะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะ อนุโมทนาบุญกุศลทุกท่านนะจ๊ะที่ช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาช่วยกันสืบทอดภูมิปัญญาสืบทอดไปยังชั่วลูกชั่วหลานเพื่อให้เป็นทรัพย์สมบัติมรดกอันล้ำค่า ร่างกายนี้ชีวิตนี้สำคัญนักและชีวิตนี้ร่างกายนี้น้อยนักอย่าช้าชักจากเกินการนานแก้ไขเพราะบางคนอาจตายถึงก่อนวัยมรณะภัยไม่เคยรอให้ต่อรองเป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาสมีปัญญามีทรัพย์สมบัติควรใช้อย่างเฉลียวฉลาด นะจ๊ะควรพินิจพิจารณาใช้สติปัญญาของท่านไตร่ตรองให้ดีว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษสิ่งนี้เป็นสาระสิ่งนี้ไม่เป็นสาระสิ่งนี้ สาระน้อยสิ่งนี้ไม่มีสาระหรือไร้สาระเลยก็แล้วแต่ญาติโยมจะพิจารณาตามความเป็นจริงอาตมาไม่ได้ออกมาขายยุงขายยา ย้ำทุกค่ำคืนที่ทำไลฟ์สดว่าออกมาถ่ายทอดภูมิปัญญาโยมไปใช้เกิดประโยชน์และส่วนนี้อาตมาก็ได้เคยได้ใช้จากตำรับที่หลวงปู่ครูบาอาจารย์เขาได้แนะนำใช้มา มีประโยชน์มากมายแต่คืนนี้ขอใช้เกี่ยวกับ พิษของตับพิษการที่มันก่อตับพิษฝีที่ตับฝีในตับและจะมีผลสืบเนื่องดีต่อตาที่เป็นต้อจกและต้อหิน สำหรับคนที่มีปัญหาแต่ไม่ได้ลอกตานะจ๊ะและจะช่วยให้ม่านตาเปิด โดยการรับประทานย้ำใหม่นะจ๊ะขอย้ำใหม่ว่า คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับระยะ1 2 3ให้ใช้ปริมาณสด 15-30 กรัมโดยการต้มน้ำทั้งหมด2 ลิตร ต้มให้เดือดอาทิตย์แรกให้รับประทานเช้าเป๊กเย็นเป๊กก่อนอาหารโดยการถ่ายก่อนโดยการวางยา เนื้อมะขามเปียกเปรี้ยว1ก้อนเท่าหัวแม่เท้าขยำกับน้ำอุ่น1ถ้วยชาจีน รับประทานให้มันถ่ายก่อนทานแล้วก็ต้ม ประเภทที่2ก็คือระยะที่รุนแรงระยะสุดท้ายที่หมอบอกว่า ไม่ไหวแล้วอ่ะก็ลองทำดู เอา 30-50 กรัมต้มน้ำ3 ลิตรให้เดือด รับประทานอาทิตย์แรกเช้าเป๊กเย็นเป๊กแต่ก็ให้ถ่ายก่อนนะก็คือใช้เนื้อมะขามเปียก1ก้อนถ้าหัวแม่เท้าขยำกับน้ำอุ่น1ถ้วยชาจีนรับประทานให้มันถ่ายก่อนเมื่อถ่ายแล้วถึงจะต้มได้ รับไว้พิจารณารับไว้ฟังไว้พิจารณาดูว่ามันดีหรือไม่ดีถ้าเกิดโทษโยมก็ไม่ต้องทำนะจ้าโยมแนะนำว่าถ้าหากว่าไม่มีประโยชน์หรือเกิดโทษโยมก็ไม่ต้องไปทำถือว่าเป็นของที่ไม่มีประโยชน์ก็แล้วกันแต่ถ้าหากว่ามีประโยชน์โยมก็ต้องจดไว้ด้วยช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้คนเขาได้รู้ได้รับทราบบางทีบางคนมีญาติพี่น้องมีปัญหาเรื่องไวรัสตับบ้างมีปัญหาเรื่องมะเร็งตับบ้าง ก็ลองพิจารณาไว้ เก็บไว้ให้เกิดประโยชน์นะจ๊ะมีคำถามอะไรก็แนะนำสอบถามได้นะจ๊ะโยม ติดต่อสอบถามมีบอกแล้ว0823295939จ้า ติดต่อเบอร์นี้ได้ครับอาจารย์พิมพ์หนังสือขอให้พิมพ์ ตัวยาด้วยจะได้รู้กันได้จ้ะแต่ต้องหาเจ้าภาพก่อนนะจ๊ะโยม ต้องรอก่อนใครถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะเอาไปต้มหรือเจ้าค่ะเอาไปต้มจ้าโยม เอาไปต้มนะจ๊ะ ยังหาเจ้าภาพก่อนถ้าใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวันที่1 กันยานี่ก็รับเป็นเจ้าภาพโดยโยมพิมพ์แจกไม่ขายพิมพ์แจกแต่หาเจ้าภาพก่อนตอนเนี้ยนะจ๊ะ ต้องหาเจ้าภาพก่อนว่า ใครจะเป็นคนใจบุญสุนทานช่วย เป็นเจ้าภาพในการจัดพิมพ์นะจ๊ะเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่คนอื่น เอาไปใช้ในครัวเรือนได้นะ ครบ100 ตอนก่อนตอนนี้เหลืออยู่30 กว่าตอนนะ ตอนนี้66แล้วเหลือกี่ตอน
34
เหลือ30เหลือ 40เหลือ34
34
ตอนก็จะครบแล้วจะพยายามทำให้ครบคืนพรุ่งนี้ก็จะทำอีกพยายามทำให้ครบก็จะได้จัดพิมพ์นะถ้าเดือนกันยาทำครบก็ได้จัดพิมพ์เลยนะจ้าโยม จ้าเจริญพรกินนานเท่าไหร่ก็บอกแล้ว120 วันจ้า120 วันนะจ้าแชร์แล้วนะครับหลวงพ่อเจริญพรจ้าดาหลาอนามัยจ้า เอาท้ายที่สุดนี้ อยู่ทางบ้านก็ <coughs> ตั้งใจรับพร นะจ๊ะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่ 66 ในค่ำคืนนี้ก็ขอให้จงมีความสุขมีความเจริญ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะมีความเจริญในหน้าที่การงานในชีวิตครอบครัว อย่าได้มีความทุกข์นะจ๊ะ ใช้สติปัญญาในการรับชมใช้สติปัญญาในการ พิจารณาปฏิบัติธรรมให้รักษาศีลเจริญภาวนา ให้กาย มีศีลธรรมอันล้ำเลิศและก็มีความเจริญหน้าที่การงานชมแล้วแชร์แล้วจงเป็นบุญเป็นกุศลแก่ท่านอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ไข้ให้โรคาพยาธิอันตรายทั้งปวงให้หายไปจากครอบครัวท่านห่างออกไปตกในท้องในทะเลก็แล้วแต่นะครับขอเจริญพรมายังทุกคนทุกท่านในค่ำคืนนี้ขอเจริญพร